ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปทั้งหมด 18 เวทีนะครับซึ่งก็จะมี 3 เวทีหลักเวทีราชดำเนินเวทีคปท.กปท.มี 5 เวทีใหญ่ที่อโศกราชประสงค์สยามสีลมแล้วก็อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็ 10 เวทีย่อยนะครับ ในส่วนของเวทีใหญ่นะครับ ขอเรียนให้ทราบว่า เราจะมีการจัดตั้งจอภาพ แล้วก็มีเครื่องขยายเสียง ซึ่งภายในรัศมี 200 เมตร ผู้ที่มาร่วมชุมนุม ทุกจุดที่มีเวทีใหญ่จะสามารถชมภาพแล้วก็รับฟังเสียงจากเวทีนั้นๆได้นะครับ นอกเหนือจากออกไปจากรัศมี 200 เมตรนะครับก็จะเป็นการถ่ายทอดสดผ่านทาง ช่องบลูสกายนะครับ ที่สำคัญพรุ่งนี้ผมขอย้ำครับจะมีการเคลื่อนขบวนแรลลี่ทั้งหมด 4 ขบวน จากภาคตะวันตกจากภาคตะวันออกที่สำคัญนะครับ จากอีสานซึ่งจะมีทั้งหมด 12 จังหวัดด้วยกัน รวมไปถึง การเคลื่อนไหวของกลุ่มชาวนา ทั้งหมดนี้เป็นการย้ำ นะครับว่าการชุมนุมของเรา นะครับมีพี่น้องประชาชนจากทุกภาค ทุกชนชั้น ทุกเพศทุกวัยมาร่วมชุมนุมกับเราไม่ได้เป็นไปตามที่ทางฝั่งผู้สนับสนุนระบอบทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ที่ขณะนี้ก็ร่อนเร่ทัศนาจรไปทั่วประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะ ทำให้ประชาชนรู้สึกสับสนคิดว่าพี่น้องประชาชนต่างจังหวัดยังสนับสนุนรัฐบาลอยู่ ซึ่งพรุ่งนี้นะครับจะมีขบวนแรลลี่เดินทางมาจากอีสานเข้ามายังเวทีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิรวมไปถึง ม็อบอีแตนของกลุ่มชาวนา ซึ่งเขาก็ไม่ได้รับเงินจำนำข้าว แล้วในขณะเดียวกันรัฐบาลก็พยายามบิดเบือนข้อมูลไม่มีคำตอบอ้างว่าเป็นเพราะการชุมนุมพรุ่งนี้ ม็อบชาวนานะครับจะขึ้นมาแถลงจุดยืนบนเวทีของเรามาพูดความจริงและเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงความรับผิดชอบ ในส่วนวันพรุ่งนี้ตัวกำนันสุเทพนะครับจะเริ่มกิจกรรมตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา ซึ่งตัวกำนันสุเทพ จะไปที่วงเวียนใหญ่ เพื่อระดมมวลชน พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครจากฝั่งธนบุรี และเคลื่อนขบวนมาสมทบในฝั่งกรุงเทพมหานครที่เวทีสีลมที่สวนลุมพินีนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นตัวกำนันสุเทพ ก็จะถือโอกาส ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนทุกเวทีใหญ่ที่อโศกราชประสงค์สยามสีลมและก็อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เสร็จจากนั้นนะครับก็จะขึ้นมาแถลงการปราศัย ครั้งสำคัญที่เวทีราชดำเนินหลังจากที่มีการเคารพธงชาติ ในส่วนประเด็นของการแถลงการ ของสอรสเมื่อเช้านี้ และคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อช่วงบ่ายนี้ มีทั้งหมด4ประเด็นด้วยกันครับ 1. นะครับ คุณยิ่งลักษณ์และสอรส กล่าวหาใส่ร้าย ว่าประชาชนไม่เคารพกติกา ซึ่งขอย้ำนะครับว่าการชุมนุมครั้งนี้ ตามที่ได้มีการวินิจฉัยโดยศาลรัฐธรรมนูญเคารพกติกาเคารพกฎหมายรัฐธรรมนูญ รัฐบาลระบอบทักษิณโดยเฉพาะคุณยิ่งลักษณ์นั่นแหละครับ ที่เป็นพวกไม่เคารพกติกา พยายามออกกฎหมายล้างผิดเพื่อที่จะลบล้างคำพิพากษาของศาลฎีกา มีการกระทำการที่เป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญ ซึ่งเมื่อศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาออกมาแล้วพวกคุณก็ออกมาปฏิเสธคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นประชาชนเคารพกติกาแต่พวกคุณเป็นผู้ที่ไม่เคารพกติกา 2. พยายามมาอ้างนานาชาติ นะครับพยายามจะอ้างผลเสียที่เกิดขึ้นกับระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยหาว่าการชุมนุมทำให้ไม่สามารถ ค้าขายกับต่างประเทศกับนานาชาติได้ แต่วันนี้ ที่เศรษฐกิจเราล้มเหลวที่ประเทศชาติเราล่มจม ก็เกิดมาจากนโยบายประชานิยมและการโกงกินของรัฐบาลภายใต้การบริหารงานของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร 3. ที่คุณยิ่งลักษณ์มีการประกาศ ว่าจะจัดตั้งสภาปฏิรูป แต่พูดเป็นหุ่นยนต์เหมือนเดิมทุกครั้ง ว่าให้ไปเลือกตั้งก่อนไปเลือกตั้งก่อนไปเลือกตั้งก่อน ขอย้ำนะครับวันนี้ที่พี่น้องประชาชนออกมาเป็นล้านล้านคนแสดงเจตนารมณ์แสดงเจตจำนงร่วมกันอย่างชัดเจนแล้ว ว่าต้องมีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง ซึ่งแนวทางนี้ก็ได้รับการตอบรับ จากองค์กรหลายองค์กรจากผู้นำจากหลายภาคส่วนเพราะฉะนั้นวันนี้ ทางรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องแสดงความรับผิดชอบลาออกจากการรักษาการเพื่อปูทางไปสู่การปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง ประเด็นสุดท้ายครับและเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดวันนี้สอรสและคุณยิ่งลักษณ์ พยายามออกมาพูดว่า ประชาชนออกมา คุกคามทำร้ายการทำงานของเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ DSI หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขอย้ำนะครับพี่น้องประชาชนมวลมหาประชาชนยึดหลักสันติอหิงสาปราศจากอาวุธ เราไม่ใช้ความรุนแรง แต่วันนี้เราถูกกระทำโดยเจ้าหน้าที่ พวกเราเห็นใจ เจ้าหน้าที่ผู้น้อยครับทั้งในกรมสอบสวนคดีพิเศษและเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ว่า มีเจ้าหน้าที่ระดับผู้ใหญ่ เช่นนายธาริตเพ็งดิต ที่กระทำการเกินกว่าเหตุ กระทำการเกินกว่าที่มีบทบัญญัติในกฎหมายที่กฎหมายได้ให้อำนาจไว้และกระทำการต่อผู้บริสุทธิ์ นายคนอย่างนายธาริตทำให้องค์กรต้องเสื่อมเสียทำให้ประชาชนต้องเข้าใจผิด ซึ่งวันนี้ผมเองก็ได้นำตัวอย่างคู่กรณี ที่ถูกคุณธาริตรังแกแล้วก็ทำร้าย ซึ่งผมจะขออนุญาตให้คู่กรณีคนนี้คือคุณอัญชลีไพรีรักษ์ ได้กล่าวกับพี่น้องสื่อมวลชนครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณ โฆษกกปปส.คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์แล้วก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะคะสวัสดีพี่นกเขา ดิฉันมาวันนี้เนี่ยมาขอแถลงข่าวกับสื่อมวลชนพร้อมกับคุณนกเขาซึ่งคุณนกเขาเนี่ยก็คุณนิติธรล้ำเหลือเป็นทนายในคดีเก่าของเราและก็คงจะต้องเป็นทนายของเราต่อไปในคดีใหม่ซึ่งจะเป็นคดีที่เรานั้นเนี่ยจะฟ้องร้อง DSI ตั้งแต่สำนักงาน DSI และฟ้องร้องคุณธาริตและฟ้องร้องเจ้าหน้าที่10คนที่ไปคุกคามดิฉันถึงที่บ้าน เราจะดำเนินการกับคุณทางกฎหมายค่ะและเราจะทำให้เห็นเป็นจริงเป็นจังเราจะทำให้เห็นเป็นตัวอย่างเพื่อให้ประชาชนคนอื่นๆได้พบว่าถ้าคุณถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารข้าราชการข่มขู่คุกคามคุณมีสิทธิ์ที่จะทำได้ดังตัวอย่างที่เราจะทำให้เห็นดังต่อไปนี้และนับตั้งแต่นี้ไปเราจะฟ้องร้องอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมกันเสียทีหลังจากที่พูดกันมานานแล้วว่าจะฟ้องร้อง DSI แต่ยังไม่เคยมีใครทำเพราะยังจับไม่มั่นคันไม่ตาย ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากอะไร สืบเนื่องมาจากว่าเมื่อวานนี้ก่อนเวลา 4 โมงเย็นเล็กน้อยเจ้าหน้าที่ DSI 10 คน ซึ่งเป็นชายฉกรรจ์ 10 คนอ้างตัวว่าเป็น DSI ใส่ชุดเครื่องแบบ DSI แล้วไปที่บ้านของดิฉันที่จังหวัดสมุทรปราการ อยู่ในซอยวัดชัยมงคล แล้วที่บ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นบ้านที่มีแต่คนแก่อยู่บิดาของดิฉันอายุ 88 ปีนั่งรถเข็นอยู่กับพี่เลี้ยงอยู่ในบ้านและพี่สาวช่วงเวลาที่พี่สาวเนี่ยออกจากบ้านไปจากบ้านแค่ไปปากซอยซึ่งไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นออกไปแป๊บเดียวเจ้าหน้าที่ DSI นั้นพรวดเข้ามาแล้วก็เรียกให้ออกมาเซ็นเอกสารค่ะทีนี้ที่บ้านมีประตูเหล็ก พ่อเนี่ยก็เข็นรถนั่งคุยอยู่กับ DSI หลังประตูเหล็กบอกว่าเป็นเอกสารคุณอัญชลีพ่อก็เซ็นด้วยความเป็นคนแก่และรักลูกไม่รู้ความก็เซ็นเอกสารใบนั้นแต่พี่เลี้ยงเนี่ยโทรศัพท์บอกพี่สาวว่าให้กลับมาดูเพราะว่า10คนนี้เนี่ยท่าทางไม่ปกติพี่สาวรีบกลับมาดูก็พบ DSI อยู่หน้าบ้านซึ่งมีรูปถ่าย2ใบพี่สาวถ่ายรูปไว้2ใบเราจะนำเป็นหลักฐานฟ้อง DSI เสร็จแล้วปรากฏว่าชาย10คนนี้เนี่ยก็หันมาถามพี่สาวว่าเป็นใครพี่สาวบอกว่าฉันที่ต้องถามว่าคุณเป็นใครพี่สาวก็ซักถามว่าคุณเป็นใครเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ DSI เขามาทำตามคำสั่งของเจ้านายเจ้านายสั่งให้มาพี่สาวถามว่าสั่งให้มาทำอะไร เขาก็บอกว่าเอาเอกสารมาให้เซ็นเอกสารคุณอัญชลีพี่สาวถามว่าใครเซ็นเขาบอกว่าคุณบุญลือไพลีลักษณ์บอกว่าเป็นบิดาของคุณอัญชลีเซ็นรับแล้วพี่สาวถาม DSI ว่าคุณเห็นไหมคนที่เซ็นรับนั้นเนี่ยอายุ88ปีแล้วนั่งรถวีลแชร์คุณยังให้คนอายุ88ปีซึ่งนั่งรถวีลแชร์ซึ่งชราภาพมากแล้วเนี่ยเซ็นเอกสารโดยที่เขาไม่ได้อ่านเลย ไม่ได้อ่านเลยแม้แต่ตัวเดียวคุณทำอย่างนั้นได้ยังไงเอาออกมาให้ฉันอ่านสิเจ้าหน้าที่ DSI นั้นเนี่ยชูกระดาษ เอากระดาษออกมาชูว่าเซ็นแล้วพับกระดาษเก็บใส่เสื้อแล้วไม่ให้อ่านรายละเอียด พี่สาวที่ฉันบอกว่าถ้าไม่คืนกระดาษแผ่นนั้นให้เราเจอกันที่โรงพัก พี่สาวที่ฉันไปโรงพักพอไปถึงโรงพักปั๊บไปเจอเจ้าหน้าที่ DSI 10 คนนั้นอยู่ที่โรงพัก แล้วพี่สาวบอกว่าฉันจะแจ้งความลงบันทึกประจำวันว่าบิดานั้นเนี่ยชราภาพมากไม่อยู่ในฐานะที่จะเซ็นเอกสารอะไรได้แล้วมีใบแพทย์กำกับด้วยว่าบิดาชราภาพแล้วก็ไม่สบาย คุณไปที่บ้านคุณเห็นคนแก่อยู่คุณยื่นเอกสารให้คนแก่ซึ่งไม่สบายมากเซ็นเอกสารอย่างนี้คุณจะเรียกตัวคุณเองว่า DSI ได้อย่างไรฉันไม่ตราหน้าคุณว่าเป็นพวกโจรก็บุญแค่ไหนแล้ว คุณไปถึงหน้าบ้านเขาโดยที่ไม่แจ้งก่อนล่วงหน้าแล้วไปตอน 4 โมงเย็น มีเจ้าหน้าที่รัฐที่ไหนคะคุณยิ่งลักษณ์คุณธาริศที่เขานำเอกสารไปถึงบ้านประชาชนตอนเย็นน่ะ แล้วไปแบบไม่เปิดเผยด้วย คุณซุ่มอยู่ตรงนั้นนานมากแล้วใช่ไหมจนกระทั่งพี่สาวที่ฉันออกจากบ้านไปแป๊บเดียวคุณพรวดเข้ามาเลย แล้วที่สำคัญอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ลักษณะที่คุณไปนั้นคุกคามและข่มขู่ คุณแต่งกายทะมัดทะแมงคุณหน้าตาเหมือนชายฉกรรจ์คุณใส่แว่นดำคุณไม่เปิดเผยคุณไม่โปร่งใสคุณไม่สง่างามคุณไม่สมกับเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ อันนี้อันที่หนึ่งสองคุณเอาเอกสารให้คนแก่เซ็นสามเมื่อคนที่เขามีสติสัมปชัญญะขอดูคุณปฏิเสธที่จะให้ดูสี่คุณเอาเอกสารใบเซ็นนั้นกลับไป มันคืออะไรเอกสารใบนั้นคืออะไรคุณธาริศคุณตอบฉันสิหมายเรียกใช่ไหมหมายรับใช่ไหมแล้วทำไมคุณไม่ทิ้งเอาไว้ให้ฉันล่ะคุณเอากลับไปทำไมอันนี้ประเด็นถัดมาที่สำคัญก็คือว่าถ้าคุณบอกว่าคุณเอาหมายเรียกตัวดิฉันคุณเอาไปที่บ้านพ่อดิฉันทำไมในเมื่อตามบัตรทะเบียนบ้านแล้วบัตรประชาชนนั้นดิฉันไม่ได้อยู่หลังนั้น ตามกฎหมายแล้วคุณต้องนำไปผูกเอาไปแปะไว้ที่บ้านตามทะเบียนบ้านและบัตรประชาชนถูกไหมคะใช่ไหมคะ มันเป็นอีกหลังหนึ่งนอกจากจะโง่แล้วเนี่ยนอกจากเลวแล้วยังโง่อีกยังไม่รู้อีกว่าเจ้าตัวเขาเนี่ยอยู่บ้านหลังไหนโง่อย่างนี้เป็น DSI ได้ยังไงโง่แบบนี้เป็นยามรักษาการหน้า DSI ยังไม่ได้เลยค่ะ คุณไปผิดบ้าน แล้วคุณไปข่มขู่คุกคามให้คนแก่เซ็นชื่อ จะเรียกตัวเองว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐได้ยังไง คุณยังจะเรียกตัวเองว่าคุณสมควรจะเป็น DSI อยู่ได้ยังไง คนดีๆไม่ทำกันค่ะ และนอกเหนือจากนี้คุณยังท้าทายอีกไปโรงพักด้วยกันคุณคิดว่าตำรวจเป็นพวกเดียวกับคุณเหรอคะ ถ้าความคิดคุณคิดว่าตำรวจเป็นพวกเดียวกับคุณนั่นน่ะมันมีทั้งใช่และไม่ใช่ตำรวจดีก็มีนะคะตำรวจไม่ดีก็ถมเถไป แล้วคุณคิดว่าคุณสามารถจะทำอะไรก็ได้อยากจะบุกไปบ้านใครก็ได้อยากจะไปข่มขู่ใครก็ได้อย่างนั้นเหรอคะผิด ในวันเวลาเดียวกัน DSI ก็เอาหมายเรียกนี้ไปบ้านพี่นกเขาเหมือนกันเจอคุณพ่อพี่นกเขาเหมือนกันเดี๋ยวให้พี่นกเขาเรียกค่ะให้พี่นกเขาคุยนะคะพี่นกเขาเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับจะผมของผมนี่ไม่ได้ถามรายละเอียดคุณพ่อนะครับเพราะว่า คุณพ่อเขาไม่ได้เซ็นรับไว้เพราะเขาก็บอกเจ้าหน้าที่ว่า ผมไม่ได้อยู่ที่บ้านนี้และไม่ได้อยู่มาเป็น10 ปีแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ DSI ก็ขอให้เซ็นคุณพ่อก็บอกว่าไม่เซ็นนะครับเพราะว่าไม่ทราบว่าเป็นเอกสารอะไรจากนั้นเจ้าหน้าที่ DSI ก็กลับไป ประเด็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ DSI อย่างนี้นะครับคือการที่จะมาส่งหมายเรียกเนี่ยนะครับจะต้องตรวจสอบถิ่นฐานที่อยู่ของบุคคลที่ประสงค์จะออกหมายเรียกเนี่ยให้ชัดเจน หลักการเบื้องต้นที่ถือปฏิบัติเนี่ยเป็นแนวปฏิบัติอยู่ในวิธีการปฏิบัติของ DSI นะครับ ก็คือจะต้องส่งไปตามฐานข้อมูลทางทะเบียนราษฎร์เป็นลำดับแรกนะครับฉะนั้นของคุณอัญชลีเนี่ยอันนี้เป็นการกลั่นแกล้งชัดเจนนะครับ อันที่สองก็คือว่าประเด็นแค่การไปส่งหมายนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้ลักษณะของการคุกคามเช่นการนำคนไปจำนวนมากนะครับการไปส่งหมายเจ้าหน้าที่เนี่ยการส่งหมายศาลเขาก็ใช้เจ้าหน้าที่คนเดียวไปส่ง นะครับหรือเป็นกรณีหมายเรียกปกตินั้นเนี่ยก็ใช้เจ้าหน้าที่คนเดียวไปส่ง ฉะนั้นการกระทำแบบนี้เนี่ย มันลักษณะแสดงออกถึงการที่ต้องการคุกคามข่มขู่ประชาชนนะครับซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นประเด็น หนึ่งที่จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับประเด็นที่ผมอยากจะชี้ให้ชัดถึงการกลั่นแกล้งอย่างแท้จริงนะครับ คดีนี้เนี่ย เท่าที่ทราบจากสื่อมวลชนนะครับว่าจะเป็นการตั้งข้อหากบฏ นะครับในขณะที่ศาลรัฐธรรมนูญก็ยืนยันถึง3 ครั้งแล้วว่าการชุมนุมนั้นเนี่ยเป็นการใช้เสรีภาพตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญไม่มีเหตุร้ายแรงยังอยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญ ประเด็นที่2ก็คือการอายัดเงิน ถ้าติดตามข่าวเนี่ยคุณธาริศแถลงเมื่อวันที่18นะครับ ถ้าคุณจะแจ้งข้อหาเนี่ยนะครับ คุณจะต้องเอาคดีนี้เนี่ยเข้าไปสู่คณะกรรมการคดีพิเศษซะก่อน การเข้าสู่คดีพิเศษนั้นเนี่ยกรมสอบสวนคดีพิเศษจะต้องตั้งเจ้าหน้าที่คณะสืบสวนขึ้นมาหนึ่งคณะ พอคณะสืบสวนรวบรวมสำนวนหลักฐานเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณธาริศในฐานะเป็นเลขานุการของคณะกรรมการคดีพิเศษจะต้องเป็นคนนำเสนอสรุปเรื่องเพื่อให้คณะกรรมการพิจารณา นะครับ ทีนี้คณะกรรมการคดีพิเศษในการพิจารณาประชุมว่าคดีใดจะเป็นคดีพิเศษนั้นเนี่ย ตามกฎหมายของ DSI เองเนี่ยให้นำกฎหมายว่าด้วยวิธีการพิจารณาทางปกครองนำมาใช้ นั่นหมายความว่าก่อนที่จะมีมติให้คดีใดเป็นคดีพิเศษนั้นเนี่ย จะต้องเรียกผู้เสียหายหรือผู้ที่ถูกกล่าวหามาให้ข้อมูลอย่างชัดเจนในขณะเดียวกันผู้ถูกกล่าวหาหรือ เนี่ยผู้เสียหายเนี่ยก็จะต้องมีสิทธิ์ในการที่จะโต้แย้งนำหลักฐานมาหักล้างกันซะก่อนนะครับไม่ใช่ให้รวบรัดทำคดีเบ็ดเสร็จ แล้วคดีที่กล่าวหาในคดีนี้เนี่ย ไม่ใช่คดีพิเศษที่อยู่ตามที่กฎหมายกำหนดไว้แต่เป็นการใช้มติของคณะ กรรมการคดีพิเศษถึง2 ใน 3 ประเด็นก็คือว่าเท่าที่เราเคยตรวจสอบคดีของ DSI นั้นเนี่ย คณะกรรมการคดีพิเศษไม่เคยทำหน้าที่ไม่เคยตรวจสอบข้อมูลหลักฐาน ผมยกตัวอย่างคดีเรื่องเงินบริจาคของพรรคประชาธิปัตย์ที่ผมทำอยู่พอไล่เรียงเอกสารมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าคณะกรรมการคดีพิเศษนั้นเนี่ยไม่เคยสอบถามเลยอาศัยแต่เอกสารที่ธาริศเสนอนะครับอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่เป็นปัญหาขั้นตอนการพิจารณาที่ผิดกฎหมายนะครับส่วนประเด็นที่สองเนี่ยการอายัดหรือการอายัดทรัพย์สินเนี่ยนะครับ ตามมาตรา 24 เนี่ยเขากำหนดว่าทรัพย์สินที่จะอายัดได้เนี่ย จะต้องเป็นการอายัดทรัพย์สิน ที่ได้มาจากการเข้าไปตรวจค้นในเคหสถานในรถยนต์หรือเป็นเอกสารที่จะขอมาจากส่วนต่างๆหน่วยงานต่างๆรวมทั้งธนาคารด้วย ซึ่งเมื่อได้เอกสารมาแล้วเนี่ยจะต้องมีการสืบสวนสอบสวนให้ทราบแน่ชัดว่าถ้าเป็นเรื่องทางการเงินนั้นเนี่ย เงินถูกนำไปจ่ายที่ใดนำไปใช้ที่ใดมีการเคลื่อนไหวผิดปกติหรือไม่ ประการสำคัญก็คือว่า คุณธาริศนั้นเนี่ยมีการอายัดทรัพย์สินก่อนที่จะออกหมายเรียกให้กับผู้ที่ถูกกล่าวหาอันนี้ผิดกฎหมายชัดเจนนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ย ผมได้เตรียมร่างฟ้องไว้แล้วรอให้หมายมาถึงนะครับส่วนที่จะฟ้องคดีนั้นเนี่ยก็คือจะฟ้องที่ศาลปกครองในเรื่องของกระบวนการในการพิจารณาให้เป็นคดีพิเศษ ส่วนที่สองคือการทำผิด ปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามมาตรา 157 ทันทีที่หมายเรียกมานะครับเราก็จะฟ้องทันที กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยผมคิดว่าที่ผ่านมาไม่เคยทำคดีอะไรสำเร็จเลย แม้แต่คดีแชร์ก็ยกฟ้องนะครับและกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นหนึ่งหน่วยงานที่มีเรื่องทุจริตมากที่สุดนะครับถ้าพี่น้องจำได้สื่อมวลชนจำได้เนี่ยกรณีของเนนคำ ก่อนหน้านั้นเนี่ย DSI เคยยึดรถยนต์หรู1คัน นะครับ แต่พอคุณธาริศมานั่งนะครับ รถคันนี้ก็ถูกคืนไปซึ่งเป็นรถของเนนคำ นะครับคดีของคุณสมชายนีลไพจิตรนะครับก็ยังนิ่งเงียบอยู่กรณีที่ผิดกฎหมายอีกชัดเจนก็คือกรณีที่ DSI เข้าไปทำหน้าที่ในการชันสูตรพลิกศพกรณี 98 ศพการชุมนุมที่ราชประสงค์ อันนี้ต้องขอบคุณคุณธาริศนะครับเพราะว่าผมเนี่ย จ้องจะฟ้องคุณธาริศมานานแล้ว แต่ว่าเผอิญเราไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรง และก็ผู้เสียหายรายอื่นเนี่ย เขาไม่มาติดต่อขอความช่วยเหลือก็เลยไม่มีโอกาสได้ทำอันนี้ต้องขอบคุณคุณธาริศนะครับและ วันจันทร์ที่ 23 ขอให้คุณธาริศอยู่ที่ DSI ด้วยผมจะไปเยี่ยม นะครับ และขอให้อยู่ให้เจอกับผมหน่อยนะครับ 23 ก่อนเที่ยงผมจะไปพบคุณธาริศนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
รูปนะคะดิฉันมีรูปด้วยนะคะมีรูปของ
มีรูปด้วยนะครับ
ที่ไปยืนที่หน้าบ้านด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดิฉันมีภาพถ่ายด้วยนะคะซึ่งเป็นหลักฐานที่ว่า DSI ไปข่มขู่คุกคามเราถึงที่พักอาศัยนะคะมี2ใบซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ อยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะสมจะปฏิบัติหน้าที่และไปในเวลาที่ไม่เหมาะสมสำหรับในการที่จะไปยื่นเอกสารถึงใครก็ตามทีค่ะว่าไงคะ มีชื่อหนึ่งคนนะคะแต่ว่าความที่ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยเป็นชั้นผู้น้อยแล้วก็บอกว่าเจ้านายสั่งมาพี่ไม่อยากจะเปิดเผยชื่อเด็กชั้นผู้น้อยเพราะพี่ถือว่าอย่างถ้าเราเป็นลูกน้องอย่างเงี้ยเป็นเจ้าหน้าที่ DSI อย่างเงี้ยเขาสั่งให้เรามาทำเราก็ต้องมาทำพี่มีชื่อค่ะเรามีชื่อแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้เด็กๆเนี่ยเด็กเล็กเนี่ยน้องๆเนี่ยต้องได้รับผลกระทบไปด้วยทีนี้ถามว่าเจ้านายเขาเป็นใครก็คุณธาริศนะคะดิฉันคิดว่าไปจัดการที่คุณธาริศดีกว่าอย่าจัดการหรือไปดำเนินการกับเด็กเลยเพียงแต่ว่าเรามีรูปไว้เป็นหลักฐานว่าเราไม่ได้พูดลอยๆ DSI ไปคุกคามเราคือตอนนี้เนี่ยดิฉันกำลังจะบอกว่า จะขอร้องเรียนถึงนายกรัฐมนตรีได้ไหม นายกรัฐมนตรีจะอยู่ที่จังหวัดไหนไร่นาไหนดิฉันจะไปร้องเรียนได้ไหม ในฐานะลูกสาวคนหนึ่งน่ะ นายกรัฐมนตรีเป็นแม่คนนายกรัฐมนตรียังเจ็บร้อนเกี่ยวกับเรื่องลูกชายของตัวเองไม่ว่าจะถูกหรือไม่ถูกก็ตามทีฟังได้ศัพท์หรือเปล่าก็ไม่รู้ยังเจ็บร้อนแต่ดิฉันในฐานะลูกสาวเนี่ยดิฉันร้องเรียนกับนายกได้ไหมว่าพ่อดิฉันถูกคุกคามได้ไหมแก่ขนาดนี้แล้วแล้วก็มีโรคภัยไข้เจ็บมีความชราภาพขนาดนี้แล้วเนี่ยเขาถูกคุกคามแม่อย่างนายกรัฐมนตรีจะช่วยลูกสาวอย่างดิฉันได้ไหม อันนี้อันหนึ่งจะมาแสดงให้เห็นว่าเราอยู่ในรัฐซึ่งไม่ปลอดภัย จะเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งมันสุดแต่นายกรัฐมนตรีจะคิดจะจินตนาการแต่เราไม่ไปอยู่กับในรัฐแบบนายกรัฐมนตรีด้วยหรอเราอยู่ในบ้านเมืองซึ่งไม่ปลอดภัยใครก็ตามที่อยู่ในบ้านเมืองนี้จะต้องได้รับความยุติธรรมและความปลอดภัยกะจะและดูแลจากเจ้าหน้าที่ของรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐมีหน้าที่ดูแลทุกสุข บริหารจัดการการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนไม่ได้มีหน้าที่คุกคาม ดังถ้าทำอย่างนั้นไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐแต่มันเป็นโจรในคราบของ DSI และเราตั้ง DSI มาด้วยภาษีของประชาชนเราตั้ง DSI มาเพื่อทำคดีเพื่อสะสางและให้ความยุติธรรมกับประชาชนเราไม่ได้ตั้ง DSI มาให้เป็นเครื่องมือของรัฐตำรวจ นี่คือรัฐตำรวจใครก็ตามที่อยากอยู่ในประเทศนี้เนี่ยแล้วยังยอมที่จะอยู่แบบนี้ต่อไปคุณน่ะจะต้องตกเป็นขี้ข้าของรัฐตำรวจแล้วอยู่อย่างกลัวงอก่องอขิง ถ้าเราไม่ได้ทำผิดเราต้องไม่กลัวเราต้องลุกขึ้นมาช่วยกันนำความยุติธรรมกลับคืนสู่สังคม อยู่ดีๆเนี่ยจะมีใครสักคนหนึ่งอ้างว่าเป็น DSI แล้วไปเคาะประตูบ้านใครเขาอย่างนี้ไม่ได้ ดีนะว่าที่บ้านเนี่ยเป็นประตูเหล็กดัด แล้วคนแก่อยู่ในบ้านเนี่ยโดยที่ล็อกประตูข้างใน ดีว่าพี่เลี้ยงเนี่ยโทรศัพท์ไวโทรศัพท์ไปเรียกพี่สาว เพราะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเปิดประตูบ้านไปเนี่ยเขาเข้ามาในบ้านโดยที่ไม่มีหมายด้วยนะแต่การยืนอยู่หน้าบ้านเนี่ยชิดริมประตูบ้านเนี่ยก็ไม่สมควรแล้ว คุณไม่สามารถทำอย่างนี้กับใครทั้งนั้นไม่ว่าจะฉันเองหรือกับใครก็ตามคุณไม่สามารถ แล้วนับต่อแต่นี้ไปคุณจะไม่มีวันทำอย่างนี้กับคนอื่นได้อีก วันจันทร์นี้ไม่เพียงแค่คุณนกเขาจะไปฉันจะไปร้องเรียน DSI ด้วย ฉันจะไปร้องเรียนว่าคนพวกนี้มาบ้านฉันทำไมแล้วใครสั่งคนพวกนี้มา ฉันกับพี่นกเขาจะไปเหยียบ DSI วันจันทร์และในวันพรุ่งนี้ เดิมทีก็ว่าจะให้อาจารย์เสรีกับทิฟฟานี่ไปบ้านนายกรัฐมนตรีแต่ฉันเปลี่ยนใจแล้วฉันจะไปบ้านนายกรัฐมนตรีเองเลยไปถามหาความชอบธรรมคุณธรรมจริยธรรมว่านายกรัฐมนตรียังมีบ้างไหม ไม่มีสติปัญญาเนี่ยก็ยังเรียกว่าโง่แต่ไม่มีจริยธรรมเนี่ยโง่ด้วยเลวด้วยคนแบบนี้เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้อย่าว่าจะเป็นนายกเลยเป็นแม่คนเมียคนก็ยังไม่ได้ และคุณไม่สามารถจะมีความเป็นคนด้วยซ้ำไป คุณยิ่งลักษณ์ไปจัดการ DSI ซะอย่าใช้ DSI เป็นเครื่องมือคุกคามคนที่คิดต่างหรือไม่เห็นด้วย ฉันไม่ยอม มาคุกคามพ่อฉันอย่างนี้ฉันไม่ยอม และถ้าฉันคุกคามพ่อนายกนายกก็ต้องไม่ยอม ใครก็ต้องไม่ยอมอย่าให้เกิดมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมันจะไม่มีใครหรือหน่วยงานใดมีสิทธิ์คุกคามประชาชนทั้งสิ้น ฉันฟันออกหูนะคะ ทำกับฉันอย่างนี้ฉันฟันออกหูนะคะทนายดิฉันคุณนิติธรล้ำเหลือค่ะดิฉันจะไปกับทนายดิฉันไปที่ DSI วันจันทร์ค่ะ คุณนิติธรมี
คือเรื่องของ DSI เนี่ยยังไงนายกก็ต้องรับผิดชอบนะครับเพราะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการคดีพิเศษ ฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าสิ่งที่ทาริศทำแล้วนายกไม่รับรู้รับทราบเนี่ยไม่ได้ นะครับฉะนั้นที่คุณอัญชลีพูดก็ถูกต้องนะครับต้องไปพบคุณนายกต้องไปร้องเรียนที่นายกเพราะเป็นประธานโดยตรงนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นบรรยากาศการแถลงข่าวสดๆนะคะของคุณอัญชลีไพลีลักษณ์ค่ะและในส่วนของนายนิติธรล้ำเหลือนะคะซึ่งเป็นที่ปรึกษาของทางกลุ่มคปท.ขณะเดียวกันก็เป็นทนายความของในส่วนของคุณอัญชลีด้วยนะคะแล้วก็มีความชัดเจนแล้วนะคะว่าจะมีการดำเนินการนะคะในการที่จะไปเรียกร้องนะคะหาความชอบธรรมจากถามถึงความชอบธรรมจากทางนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นประธาน คดีพิเศษด้วยนะคะแล้วก็ในวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคมนี้นะคะนายนิติธรก็จะเดินทางไปที่ DSI ค่ะเพื่อที่จะขอพบนายธาริศเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ก่อนช่วงเวลา 12 นาฬิกานะคะ แล้วก็จะมีการดำเนินการในการฟ้องร้องดำเนินคดีกลับกับทาง DSI นะคะเนื่องจากว่ามองว่าการดำเนินการในเรื่องของการออกหมายจับหรือแม้แต่การอายัดบัญชีของทางแกนนำผู้ชุมนุมนั้นนะคะก็เป็นการคุกคามขณะเดียวกันคุณอัญชลีก็ได้เปิดเผยถึงการถูกคุกคามนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ไปคุกคามบิดาถึงที่บ้านนะคะอย่างไรก็ตามค่ะความคืบหน้าทางคดีในส่วนนี้นะคะเราคงจะต้องติดตามแล้วก็คงจะมีความคืบหน้าจากทางในส่วนของทนายความนั่นก็คือนายนิติธรและก็คุณอัญชลีต่อไปค่ะขณะเดียวกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะก็มีการแถลงข่าวของทางด้านคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ซึ่งเป็นโฆษกของกลุ่มกปปสนะคะถึงเส้นทางการเคลื่อนไหวชุมนุมใหญ่ในวันพรุ่งนี้นะคะเพื่อที่จะต้องการให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายรัฐมนตรีนั้นลาออกจากรักษาการแล้วก็ให้มีการเว้นวรรคในเรื่องของการเลือกตั้งโดยมีการปฏิรูป ประเทศนะคะแล้วก็หาทางออกของประเทศก่อนที่จะมีการเลือกตั้งค่ะซึ่ง ณวันนี้นะคะณขณะนี้ค่ะก็บรรยากาศของการชุมนุมนอกจากเรื่องของความคืบหน้าในการแถลงข่าวแล้วนะคะยังมีเรื่องของการที่ผู้ชุมนุมนั้นนะคะทยอยมาปักหลักชุมนุมเริ่มเต็มพื้นที่ที่ถนนราชดำเนินแล้วนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายจุดที่จะมาชุมนุมสมทบในวันพรุ่งนี้ทั้ง 18 เวทีซึ่งจะเริ่มอย่างเป็นทางการในช่วงเวลา 13 นาฬิกาด้วยอย่างไรก็ตามค่ะความคืบหน้าของความเคลื่อนไหวหลังจากนี้นะคะและประเด็นต่างๆเรายังคงติดตามนะคะเพื่อที่จะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบอย่างเป็นระยะระยะช่วงนี้เรากลับไปที่สถานีก่อนค่ะ